กฎของนิวตันข้อที่หนึ่งความยืดตราบใดที่ไม่มีแรงปกระทำวัตถุวัตถุจะหยุดนิ่ง กฎของนิวตันข้อที่สองกฎของความเร่ง ความเร่งของวัตถุจะแปรผันตามแรงที่กระทำต่อวัตถุแต่จะแปรผกผันกับมวลของวัตถุ โดยที่สูตรของมันก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ กฎของนิวตันข้อที่สามกฎของแรงปฏิกิริยานะครับ action เท่ากับ reaction งับงื้อ งื้อ